สวัสดีครับผมนะครับพี่กีตาร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงเครื่องตัวนี้ครับ นะครับ PSP นะครับ นะครับ ก็หลังจากที่ผมเอาลงมาขายนะครับ แล้วก็รับทำโปรแกรมรับทำอะไรด้วยนะครับ ในการลงเกมนะครับ ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับ วันนี้ผมเลยมาแถลงไขกันให้ดูนะครับว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ ในอุปกรณ์เครื่องใน PSP เนี่ยนะครับ หรือ PlayStation Portable นะครับนะครับนี่คือชื่อเต็มของมันนะครับ ก็ ในตัวในชุดหนึ่งนะครับจะมามีตัวเครื่องให้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีแบตครับนะครับ นี่คือลักษณะของแบตนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่คือฝาปิดแบตนะครับ นะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ วิธีการส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่จะถามกันมานะครับ จะเป็นวิธีการ ดูรุ่นนะครับนะครับ รุ่นในในตระกูลของ PSP ครับมันมีประมาณกี่รุ่นวะ นะครับห้าหกรุ่นได้ไหมครับ มี PSP รุ่น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน Go นะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน อี นะครับ แล้วก็ข้ามไปเป็น step เป็น PSP Vita นะครับนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่พูดถึง PSP Vita นะครับ จะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคที่ข้ามจากอ่า เจ้าเครื่อง PSP ธรรมดาไปแล้วนะครับ มันเป็นเครื่อง พี เอส ไปแล้วนะครับนะครับ เครื่อง PSP นะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่ออกมาแรกๆนะครับ จะเป็น เขาจริงๆ Sony เขาตั้งใจจะทำมาเป็นโทรศัพท์นะครับนะครับทำเป็นโทรศัพท์นะครับ แต่บังเอิญตอนนั้นมีค่ายโทรศัพท์ค่ายดังครับ ชิง ชิงออกมาซะก่อนนะครับ ชิงเครื่องที่เล่นเกมออกมาซะก่อน เขาก็เลยตัดฟังก์ชันของโทรศัพท์ออกไปนะครับ แล้วก็พัฒนาเป็นเครื่องเกมอย่างเดียวออกมานะครับ มันก็เลยมีรุ่น หนึ่งพัน ออกมานะครับ ก็รุ่นหนาๆนี่แหละครับนะครับหนาๆนะครับ วิธีการดูรุ่นนะครับ ดูได้สองอย่างครับสองที่นะครับนะครับ ก็คือดูรุ่นรหัสใต้เครื่องครับ นี่ครับ จะบอกรหัสอยู่นะครับนะครับ อย่างนี้คือนี่คือรุ่น หนึ่งพัน นะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ภายนอกนะครับ บางทีอาจจะลบเลือนไปบ้างนะครับ เราก็ดูที่ฝาในครับ นะครับ ก็จะมีรหัสเครื่องอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเขียนว่ารุ่น หนึ่งพัน นะครับเนี่ยครับ นะครับ เอ๊ะแล้วรุ่น หนึ่งพัน ทำไมบางคนมันมีอ่า หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ นะครับ นั่นคือโซนของเครื่องนะครับ อย่างเส้นหนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งหนึ่งพันลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ย มันก็มาจากอ่าผมจำไม่ได้ว่าเป็น ยู เอส เอ หรือ Japan นะครับ เพราะว่าผมมักจะจำสับสลับกัน ถ้าเป็น หนึ่ง กับศูนย์เนี่ยครับ จะมาจาก ยู เอส เอ กับ Japan นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นโซน C นะครับ ก็จะเป็นโซนของยุโรปนะครับ หรือเป็นโซนออสเตรเลียประมาณนั้นแหละครับ นะครับหกก็จะเป็นอ้อหก หกจะเป็นโซนยุโรปนะครับ สี่เป็นออสเตรเลียนะครับ นะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นอีก แต่ว่ารุ่นอื่นจะไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะก็ทำขายโซนอื่นไปนะครับ นะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นแผ่น ยู เอ็ม ดี นะครับ หรือ Universal Disc นะครับ นะครับ เป็นแบบบิตของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ใส่ไปด้านนี้นะครับ ส่วนตัวแผ่นดิสนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมให้ดูครับแป๊บนึง อ่า นี่ครับ กล่องลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีระบุครับว่าเป็น PSP นะครับ แล้วก็จะมีโซนเครื่องนะครับ มีอายุนะครับ มีอายุสำหรับ สำหรับอายุคนที่เหมาะสมเล่นนะครับ แล้วก็มีโซนเครื่องด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นโซนสองนะครับ ก็เป็นโซนของญี่ปุ่นนะครับ ลักษณะของตลับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ หยิบก่อนเนาะ หล่นไปไหนแล้ว หาก่อน อ่า นี่ครับ นี่คือลักษณะของแผ่นเขานะครับ ก็จะใส่ไปในเครื่องนะครับ นี่เป็นลักษณะอ่านนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะของแผ่น ยู เอ็ม ดี นะครับ ที่เรียกกันสั้นๆว่า ยู เอ็ม ดี นะครับ นะครับ ก็นะครับ ต่อมานะครับ แต่สมัยหลังๆเนี่ยครับ เขาจะไม่ค่อยใช้แผ่นกันแล้วนะครับ ก็คือนะครับ มีพวกต่างประเทศนะครับ ผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะครับ นะครับ เขาแปลงระบบได้นะครับ แปลงระบบได้ ก็สามารถที่จะรันเกมออกมาเล่นได้เลยนะครับ โดยใช้ อ่า ตัวช่อง ยู เอส บี ของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เพราะตัวเครื่องจะมีช่อง ยู เอส บี อยู่นะครับ อ้อ ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวเครื่องของ PSP จะสามารถใช้ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ แต่เมื่อเราแปลงแล้วนะครับ บางทีฟังก์ชันของการแปลงนะครับ อาจจะไปปิดระบบ Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นเราอย่าหวังผลอะไรในการใช้สำหรับเครื่องแปลงมากนะครับ นะครับ ส่วนนะครับ การแปลงนะครับ การใช้งานครับ ก็จะมีลักษณะเมมลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ นี่คือเป็นเมมแท้นะครับ เมมแท้ของ Sony นะครับ แปดกิกนะครับ เมมแท้ๆเลยนะครับ นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นเมมแบบสล็อตครับ ไปไหนแล้ววะ นะครับ แบบสล็อตนะครับ ที่ผมเรียกว่าแบบสล็อตเนี่ย เพราะว่าจะมีนะครับ ตัวสล็อตใส่ ยู เอส บี ด้านข้างนะครับ ใส่เมม เมม ไมโคร ไมโคร เอส ดี นะครับ นะครับ อยู่สังเกตดีนะครับ สังเกตดีนะครับ จะมีช่องใส่อยู่นะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมรู้ว่าความแบบมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้มันของแท้ มันดีแน่นอนแหละครับ มันดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ราคามันสูงมาก แค่แปดกิกเนี่ยก็ประมาณ น่าจะประมาณหลายร้อยนะครับ สี่ห้าร้อยได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ กลับไปซื้อ อ่า memory card นะครับ micro memory card นะครับ มาใช้ มาใช้ มันก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ได้ตั้งหลายสองกิกเนี่ย อย่างผมทำอยู่เนี่ย สายสองกิกผมขายแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเอง มี มีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อ ซื้อ Sony นะครับ ซื้อของแท้นะครับ ก็นี่ครับ สี่ สี่ร้อยได้ ได้ ได้แปดกิกนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ตัวอย่างที่ผมมาให้ดูเนี่ยจะเป็นเครื่องรุ่น หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ต่างกันยังไงนะครับ รุ่น หนึ่งพัน นะครับ ถ้าใครสังเกตได้มันจะเป็นตัวหนาๆนะครับ ตัวหนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่ไม่มีน้ำหนักเนี่ยเพราะว่าอะไหล่ด้านในนะครับ มันจะเป็นโลหะแทบทั้งหมดเลยนะครับ ผมเคยรื้อมาแล้วนะครับ ข้างในอะไรข้างในเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ มันเลยหนักนะครับ ส่วนตัว สองพัน นะครับ สองพัน เขาจะแบ่งเป็นสองเวอร์ชันนะครับ มีเขาเรียกว่าบอร์ดสวรรค์นะครับ กับบอร์ดนรก เอ๊ะทำไมบอร์ดสวรรค์บอร์ดนรกนะครับ เพราะว่าโซนี่เขาทำหนีออกมาครับ เพราะว่ามีการแปลงนะครับทำหนีออกมานะครับ พอตอนหลังล็อตหลังมันเลยเป็นบอร์ดนรกเพื่อไม่ให้แปลงนะครับ แต่สุดท้ายก็เสร็จเขาอยู่ดีนะครับ ก็แปลงได้อยู่ดีนะครับ เขาเลยออกเป็นรุ่น สามพัน ออกมานะครับ ตอนนี้เขาใส่ฝังชิปไว้ป้องกันการแปลงนะครับ ฉะนั้นการแปลงของรุ่นสามนะครับ คนที่เขาทำได้เนี่ยมันเลยไม่เหมือนรุ่นอื่น อย่างรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ย อันนี้รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำ Pandora นะครับ แล้วแปลงให้เล่นเกมจาก MEMBoot โดยที่ไม่ต้องรันอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำให้ดูนะครับนะครับ ก็พอใส่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวขึ้นว่าเจอ ยู เอส บี นะครับ นะครับ อย่างตัวนี้ครับนะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าเกมได้เลยนะครับ ครับ เข้าเกมได้เลยเห็นไหมครับ พอเข้า ยู เอส บี เสร็จปุ๊บ มีเกมให้เลือกเลยนะครับ ครับ มีเกมให้เลือกเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เมื่อแปลงแล้วนะครับ มันสามารถเล่นเกมได้หลากหลายมากนะครับ เล่นเกม เพย์ หนึ่ง ได้นะครับ เพย์ หนึ่ง ได้นะครับ เล่นของ Super Famicom ได้นะครับ เล่นของ Mega Drive ได้นะครับ เล่นของ อ่า Famicom นะครับ แล้วก็ Game Boy แม้แต่ เอ็น สิบสี่ ก็เล่นได้นะครับ Atari ก็เล่นได้ด้วยนะครับ Atari นะครับ เล่นได้นะครับ นะครับ พอแปลงแล้วมันสุดยอดเลยนะครับ นี่คือนอกเหนือจากการเล่นของ อ่า PSP ทั่วไปนะครับ เล่นก็เล่นเกมอื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการดูเฟิร์มแวร์นะครับ ส่วนคนหลายหลายคนมากเลยครับ ถามถามมานะครับ การดูเฟิร์มแวร์ ดูยังไงนะครับ นะครับ คุณต้องไปที่เมนูด้านข้างสุดก่อนนะครับ แล้วเลือกนะครับ ผมไม่ถนัดมองไม่เห็นนะครับ นะครับ เลือกตรงไหนว่านะครับ เลือก System Setting ครับ นี่ครับ System Setting นะครับ มันอาจจะงงหน่อยนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ นะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ให้เรากดลงมาด้านล่างสุดเลย เกือบถึงด้านล่างสุดนะครับ มันจะเขียนว่า อ่า อะไร information สักอย่าง อ่า นี่ครับ System Information นะครับ และเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์สูงสุดของรุ่นหนึ่งนะครับ ที่สามารถแฮ็กได้นะครับ คือถ้าหากแต่ถ้าหากว่าข้ามตัวนี้จะเป็น ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ พรอม สี่ นะครับ นะครับ แต่ถ้าหากว่าข้ามจากเฟิร์มแวร์นี้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ของรุ่นตัว สามพัน หรือ Gold นั่นแหละครับ นะครับ คือรุ่น สามพัน พวกนี้มันจะไม่สามารถที่จะทำแบบฝังในเครื่องได้นะครับ ฉะนั้นการเข้าของรุ่น สามพัน บางทีอาจจะต้องมีการ อ่ากดเข้าโปรแกรมก่อนนะครับหรือเขาเรียกว่าโปรแกรมเขาเรียกว่า Hen ก็คือเรียกว่า run Hen ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาค่อยๆเข้าไปเกมนะครับแต่ถ้าหากเป็นเครื่อง สามพัน Go นะครับการ run Hen นะครับถ้าหากเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้บางเคียงบางทีอาจจะหายไปนะครับนะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าราคาทำไมราคามันสูงจังเลยนะครับเพราะอาจเป็นเครื่องใหม่ก็ได้นะครับนะครับยังไงเดี๋ยวผมหาเข้ามาเข้ามาติดเอาไว้หน้าร้านนะครับ นะครับก็ ส่วนตัว อ่าอะไรดีล่ะนะครับนะครับบางทีเขาก็มีอุปกรณ์เสริมให้นะครับ เป็น ตัวกันกระแทกนะครับกล่องกันกระแทกแล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับนะครับส่วนตัว สองพัน นะครับตัว สองพัน ผมไม่มีของนะครับตัว สองพัน ลักษณะนะครับจะบางกว่านี้นะครับจะบางกว่านะครับ สองพัน สามพัน จะบางกว่าแต่จะดูได้คือนะครับถ้าหากว่าบางทีรุ่นมันจางไปแล้วนะครับหรือด้านหลังก็คือหลุดจางหายไปแล้วนะครับมีการแกะเครื่องเพราะส่วนใหญ่มีการแกะเครื่องเนี่ยมักจะมีการ แกะสติกเกอร์ออกนะครับก็คือหายไปแล้วนะครับนั่นแหละครับคือมีการแกะเครื่องมาแล้วส่วนใหญ่การแกะเครื่องก็ซ่อมจอยซ่อมซ่อมปุ่มนะครับหรือมีการเปลี่ยน body นะครับมีการมีการแกะเครื่องแน่นอนครับนะครับมันต้องมีแกะสติกเกอร์ออกไปเพราะสติกเกอร์จะอยู่ด้านหลังนะครับ บางทีมันหายแล้วเราไม่รู้รุ่นอะไรนะครับเราดู ด้านหน้าครับนะครับด้านหน้าของเครื่องตัวรุ่นสองนะครับจะค่อนข้างเล็กๆเรียวๆกว่านี้นะครับไม่หนาจะบางนะครับนะครับแต่วงแหวนด้านหลังนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าวงแหวนนะครับวงแหวนด้านหลังก็จะเป็นใหญ่แบบนี้นะครับนั่นคือดูรุ่นสองจะดูจะดูง่ายมากครับยิ่งรุ่นสามนะครับ สามพัน ยิ่งดูง่ายเลยครับจะเป็นตัวบางจิ้วเลยครับแล้วก็ด้านหลังนะครับวงแหวนด้านหลังจะเป็นวงแหวนแคบๆแคบๆนะครับก็สามารถที่จะเอามาดูได้เอามา นั่นคือเป็นการสังเกตให้ดูนะครับว่าแต่รุ่นแต่รุ่นต่างกันยังไงครับส่วนตัว PSP Go นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับมันต่างกันอยู่แล้วแค่สไลด์นะครับนะครับที่ผมเจอตัว PSP Go สไลด์มักจะมีปัญหาตรงสายแพรนะครับ นะครับมันจะมีปัญหาสายแพรแต่ว่า เมื่อก่อนมีเยอะนะ <laughs> นะครับเมื่อก่อนมีเยอะขายกินหมดนะครับก็ตอนนี้อยากอยากได้กลับมามาแล้วนะครับเอามาติดหน้าร้านไว้เผื่อทำเกมนะครับก็นะครับส่วนตัว PSP นะครับเดี๋ยวถ้าหากใครมีคำถามอะไรนะครับก็ อ่าตะดึงคำถามมาได้นะครับยังไงส่วนคนที่ผมอยากติดต่อผมนะครับ นะครับ นะครับมีบางหลายท่านนะครับอยากติดต่อผมนะครับก็สามารถ นะครับโทรเข้ามาได้นะครับตอนนี้มันอาจจะกลับหัวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์ให้นะครับนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม หก สาม หก หก สอง นะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ P U T T A P O R N หนึ่งสี่หนึ่งแปด นะครับก็แอดไลน์มาถามถามได้นะครับก็ยังไงก็นะครับฝากดูกันเยอะๆนะครับกดให้กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับนะครับที่ผมพอจะเอามาถ่ายทอดให้ฟังกันดูกันได้นะครับส่วนค่ารายละเอียดเจาะลึกยังไงเดี๋ยวใครอยากรู้อะไรก็ตอนนี้มาถามกันนะครับครับยังไงวันนี้ผมขอ นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้โควิดด้วยนะครับ ยังไงอยู่บ้านช่วยชาตินะครับ แต่ผมอยู่ร้านนะครับ ช่วยชาติอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ก็ยังไงขอให้คนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับ คอยอ่าปกปักคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปลอดภัยนะครับครับ สวัสดีครับ